สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาทำ reading comprehension ไปด้วยกันนะคะ reading comprehension ก็คือการอ่านจับใจความนะคะ อันนี้จี้ใช้เว็บ Learn English Kids British Council นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะคะ แล้วก็อันนี้จริงๆเป็นเว็บเด็กนะคะ แต่ว่าคำถามเขาอะบางคำถามก็สามารถใช้กับวัยรุ่นหรือว่าผู้ใหญ่ได้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยมันจะมี 8 คำถามที่เขาถามถึง true หรือ false นะคะ ก็คือมันจริงหรือไม่จริงนั่นเองนะคะ ทีนี้หลายๆ คนเนี่ย ถ้าสมมติแบบไม่รู้ทริคในการอ่านเนี่ย ก็คือจะอ่านทั้งหมดก่อน แล้วค่อยมาดูคำถามใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะ เพื่อการ save เวลาเราควรที่จะดูคำถามก่อน แล้วค่อยขึ้นไปอ่าน ขึ้นไปเทียบ choice นะคะ เออ มา ทีนี้มาลองดูแบบเทียบ choice ดูนะคะ Early computers were very big and could do math นะคะ เราต้องหาคำว่า early computers นะคะ ก็คือ computers ยุคแรก ๆ นะคะ เราจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นคำว่า early ซะทีเดียว แต่เป็น first ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น the first computers were very big แสดงว่าถูกแหละ เพราะมีคำว่า big ตาม choice เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือเลขใช่ไหม เราลองดูซิว่ามีคำว่าเลขไหม นี่ไง มีคำว่าเลข แสดงว่าถูกนะคะ ก็เป็น true Alan Turing had the idea for a computer you could program นะคะ เราก็ลองเช็คซิว่าใช่ไหมนะคะ ก็หาคำว่า Alan Turing นะคะ นี่ไง had the idea for a computer you could program นี่แสดงว่าข้อนี้ก็ true นะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนข้อนี้ค่ะ Alan Turing invented the microchip in 1958 นะคะ เราก็ลองหาซิว่าใช่เขาหรือเปล่านะคะ หาคำว่า microchip นะคะ นี่เจอแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่ทำเนี่ยคือแจ็คใช่ไหม ไม่ใช่ Alan ใช่ไหมคะ เราก็ต้องตอบเป็น false นะคะ แล้วก็ปีเขาก็ไม่ถูกด้วยนะคะ Microchips are very small and store lots of information นะคะ Microchip เนี่ยเล็กนะคะ แล้วสามารถจุข้อมูลได้เยอะนะคะ Microchips are tiny but can store lots of information นะคะ ก็ถูกเลยนะคะ ก็เป็น true ต่อมา people started to use computers at home in the 1970s นะคะ ลองดูซิ 1970s อยู่ไหน อยู่นี่นะคะ นี่ so people started to use them at home ถูกค่ะ ก็เป็น true นะคะ The World Wide Web was invented in 1979 ลองหาคำว่า World Wide Web สินะคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ นี่ปีผิดใช่ไหม เพราะนี้มัน 1989 นะคะ แต่อันนี้มัน 1979 ก็ต้องเป็น false นะคะ More than 3 million people use the internet นะคะ มากกว่า 3 ล้านคนใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ดูซิว่าใช่หรือเปล่านะคะ นี่อันนี้เขาบอกว่า more than 3 billion people use the internet แสดงว่ามันไม่ได้ million ใช่ไหม แต่เป็น billion นะคะ แสดงว่าข้อนี้ผิดนะคะ The first computer mouse was made of plastic นะคะ ก็คือเมาส์แรกเนี่ยทำมาจากพลาสติกนะคะ เราก็มาดูซิ อันนี้เขาบอกว่าเมาส์แรกทำมาจาก wood นะคะ หรือว่าไม้นั่นเอง อันนี้ก็เลยต้องเป็น false นะคะ โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ อันนี้ก็คือทำไปด้วยกันเนาะ มาฝึก reading skills ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถอ่านคำถามได้แล้วค่อยมาดูนะคะใน passage นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะถนัดอ่านก่อนนะคะ ซึ่งก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าในการทำข้อสอบเนี่ยบางทีถ้าเราอ่านแบบอย่างละเอียดไปก่อนอะแล้วค่อยมาทำอะหนึ่งอาจจะจำไม่ได้ว่าอ่านอะไรไป แบบจำไม่ได้ทั้งหมด 2 คือทำไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นลองฝึกในการที่ดูคำถามก่อน แล้วค่อยย้อนไปดูใน passage เพื่อเทียบ choice นะคะ เพราะเราจะรู้เลยว่าเขาต้องการอะไร อย่างเงี้ยเขาต้องการแค่ first computer mouse แล้วก็ไปเจาะเลยว่าอ่ะถามถึง computer mouse ก็ตอบแค่นั้น ยังไม่ต้องไปอ่านสิ่งที่เขายังไม่ได้ถามนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งในการทำ reading comprehension นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ